ไป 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 ไป
สุกเยอะ สุก
ไป ปั๊มตาหน่อย ปั๊มไหม
เด็กเข้าฟรีครับ
เด็กเข้าฟรีไป
จะปั๊มแล้วครับ เดี๋ยวพี่ปั๊มให้
<laughs>
เอาไหมครับ
ขึ้นไป ขึ้นไปนี่ไหม ขึ้นไปนี่ไหม เอา คือบ่ขึ้นไปนี่นี่ไหม ย่างไป ไปแพรวาเดินไป ไป ไป พากันเดินไป ไป ไป พ่อสินำไปนี่ไหม ย่างไป โอ้ย มาเที่ยวแบบใดบ่รู้เรื่อง เที่ยวบ่เป็น ไปย่าง ย่างไปพุ้น ย่างไป ย่างไป เร็วๆ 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 เดินไป เดินไป ลงไปก็ลงไปโลด ย่างไป งามบ่บัด โอ้ อย่าเด็ดดอกไม้เพิ่นเด้อ อันนี้บ่ทันได้เกิดไปทางพี้ บอลลูน เห็นบอลลูนบ่พี่ มาเบิ่งนี่ ขี้ตม ขี้ตม ขี้ตม
ผึ้งเยอะนะเนี่ย ผึ้งเยอะ
ย่างเข้าไปในป่าดอกไม้เนี่ย มึงเนี่ย สวยๆ นี่ สีชมพูนี่ ย่างเข้าไป เออ มุดเข้าไป ไม่ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ เออ มุดเข้าไป ไม่ เข้าไปได้ เข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ มันเป็นทางอยู่ เออ เข้าไป อี เออ ลงไป ไปบ่ถึงดอกพ่อ เอานิว
อยากกิน
ไปถ่ายรูปกับพี่แฟนแล้วเร็ว <laughs> แบบเลย นั่งแบบเลย หลับตาพร้อม อันนี้ย่างอย่างเดียว จักย่างให้หยัง ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
เอาดูกล้อง
ขึ้นสะพานไปเลย ขึ้นสะพานไปเลย
ถ่ายบอลลูนนะ
ไอ้บอลลูนบ่
เนี่ย ถ่ายรูปบอลลูนบ่
<laughs> น้องอยู่นี่ละ น้องเที่ยวอยู่
ไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
น้องเที่ยวอยู่ น้องนั่งนี่ พร้อมมาพี่ พร้อม พร้อม นี่นั่งพี่ เร็วๆ <laughs> มา มา
อยากไปหาแม่ บอกแม่บ่มา แม่ของน้อง พ่อบอกเมื่อกี้
ตกเด้ โอ้ โอ้
เก่งแท้วะ
โอ้
ได้เฉย ตาย ตายลูก
โอ้ แล่นเลยวะ ไอ้รูปใส่ ไปพามันไปซื้อชาเขียวเนี่ย มิวละ